สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ นี่ผมอยู่บนเขารังนะครับ ผมพามาดูนี่นะครับ พญา รัศดานุประดิษฐ์นะครับ มหิศรภักดีนะครับ อยู่บนเขารังนะครับ นี่บนภูเขานะครับ ในตัวเมืองจังหวัดภูเก็ตนะครับ แล้วก็จะมีนี่ด้วยครับ มีน้องๆด้วยนะครับ นี่นะครับ มีลิงด้วยนะครับ บนเขารังนะครับ นี่คือบนเขานะ ในตัวจังหวัดภูเก็ตนะครับทุกคนนี่ครับ ในนี้ก็จะมีนี่ครับ มีน้องๆด้วยนะครับ บนยอดเขาไม่ทราบว่าทุกคนเห็นหรือเปล่านะครับกำลังปีนนะครับ ฝั่งโน้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดินไปนะครับ นั่นเป็นภูเขานะครับ เดี๋ยวผมเดินไปฝั่งนี้นะครับ นี่ครับเดินมาก็ตรงนี้ก็จะเป็นสวนสาธารณะนะครับทุกคน นั่นเป็นทางเดินมาจากเอ้ย ทานโทษนะครับ เป็น ถนนนะครับ ขึ้นมาจากตัวเมืองจังหวัดภูเก็ตนะครับ ภูเขานี้อยู่บนตัวเมืองนะครับ ทุกคน อยู่ตัวเมืองจังหวัดภูเก็ตนะครับนี่ครับเป็นสวนสาธารณะข้างล่างนะครับ ส่วนข้างบนนี้ครับเดี๋ยวผมพาทุกคนเดินไปจุดชมวิวนะครับ จะเห็นตัวเมืองจังหวัดภูเก็ตนะครับ เห็นทะเลด้วยนะครับ นี่ผมมีน้องๆนะครับ พาทุกคนมานะครับ บางคนที่ไม่เคยมาจังหวัดภูเก็ตนะครับ ผมพาทุกคนมาชม ชมเมืองนะครับ ชมเมืองภูเก็ตนะครับ ชมเมืองกันเลย เดี๋ยวให้ดูเขียนว่าสวนสุขภาพนะครับ นี่ก็เป็นภูเขาทั้งนั้นเลยนะทุกคน ผมอยู่บนภูเขานะครับเนี่ย ต้นไม้นะครับข้างล่างนี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมพาตรงนี้เลย นี่นะครับเป็น ทางเดินลงไปตรงนี้นะครับ เป็นทางเดินครับ นี่นะครับ ต้นไม้สดชื่นมากนะครับ นี่ตอนเช้านะ ผมพาทุกคนมาตอนเช้าๆเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมพาเดินไปตรงนู้นอีกนะครับ นี่ครับ ผมจะเดินไปก็เจอน้องๆอีกแล้วนะครับ เจอน้องลิงนะครับ กำลังปีนเล่นกันนะครับ นี่คือทางเดินไปนะครับทุกคน ทางเดินไปอ้อมฝั่งนู้นก็มีนะ ฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นก็มี นั่นนะครับเห็นหอแล้วนะครับทุกคนเห็นหอนะครับ หอเกียรติยศร้อยปีนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นต้นไม้สดชื่นมากนะครับร่มรื่นมากนะครับนี่ตอนเช้านะผมมาตอนเช้าจะไม่มีคนมานะครับ มาเก็บบรรยากาศตอนเช้าให้ทุกคนชมนะครับเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นคาเฟ่ร้านอาหารนะทุกคน มาทานข้าวแล้วก็ได้ชมวิวไปด้วยอะไรประมาณนั้นนะครับเนี่ย นี่ก็มีที่นั่งให้ด้วยนะครับที่นั่ง ใต้ต้นไม้นะครับ ร่มรื่นกันไปครับนี่ต้นไม้ใหญ่เลยนะครับเนี่ย นี่ครับคือหอชมวิวนะครับ จะเป็นลานนะเป็นลานชมวิวนะครับ ประธานนะ ขอโทษด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะทุกคน นู่นครับฝั่งนู้นก็จะเริ่มจะเห็นตัวเมืองแล้วนะครับ นี่ครับเดินมาฝั่งนี้ก็ได้นะครับ แต่เมื่อกี้สักครู่นี้ผมเดินมาจากฝั่งนี้นะครับ นู่นครับเริ่มจะเห็นตัวเมืองนี่ครับ หอเกียรติยศร้อยปีนะครับนี่ครับ ป้ายข้างล่างก็จะเขียนนะครับภูเก็ตนะครับแล้วก็ลานชมเมืองนครภูเก็ต ที่เขียนไว้นะครับ นี่ผมให้ดูหอรูปร่างลักษณะหอนะครับ เดี๋ยวเราไปชมวิวกันเลยนะครับไป นี่ก็มีเสียงน้องด้วยนะครับเสียงน้องร้องนะครับ ได้ยินไม่ทราบว่าทุกคนได้ยินเสียงหรือเปล่าครับ ไปชมเมืองกันเลยนะครับ นี่ครับ ฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยวเราเข้าอุโมงค์ไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะซูม นี่นะครับในในใน บริเวณ หอร้อยปีหอเกียรติยศร้อยปีนะประมาณนี้นะครับทุกคน แล้วก็เดินทะลุออกไปนะครับ นั่นก็จะเห็นแล้วนะครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้ให้ดูฝั่งนี้ก่อนเลยนะครับ ก็จะเห็นประมาณนี้นะทุกคนนี่ครับแสงเริ่มมาแล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นเลยนะครับเข้าไปที่ปลายหอเลยนะครับ นี่นะครับ เดินไปชมเมืองกันเลยนะครับนี่เป็นภูเขาด้วยนะเป็นภูเขาครับ นี่ครับผมจะมานี่นี่ตรงนี้ก็มีบอกด้วยนะครับทุกคน บอกทิศนะครับบอกทิศนะครับเนี่ย ตรงนี้ก็นี่เลยครับ จะแผนช้าๆนะแผนช้าๆเลยนะครับเนี่ย เป็นภูเขานะครับ มีหมอกด้วยครับหมอกยังลงอยู่นะทุกคนนนปลายเห็นปลายภูเขาไหมครับ จะมีหมอกลงนะครับ มีหมอกลงทุกคนผมจะซูมให้ดูนะครับ เป็นเมฆนะครับเป็นเมฆ <laughs> เหมือนในหนังเลยนะ เป็นหมอกลงปลายยอดเขานะครับ นี่ให้ดูชมเมืองมาเลยนะครับเป็นภูเขาฝั่งนู้นไม่ทราบทุกคนจะเห็นหรือเปล่านะครับเป็น เป็นพระองค์ใหญ่อยู่บนยอดเขานะครับสีขาวๆนะครับไม่ทราบว่าทุกคนจะเห็นหรือเปล่านะครับ ส่วนนี้ก็เป็นเมืองภูเก็ตนะครับทุกคนเป็นเมืองภูเก็ตนะครับ นี่นะครับ ตอนกลางคืนนี่เปิดไฟก็จะ ดาวบนดินนะประมาณนั้นนะครับ ส่วนอันนี้ก็น้ำทะเลนะทุกคนน้ำทะเลคือทะเลจริงๆนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะทุกคนนี่ ฝั่งนี้ก็เป็นต้นไม้ครับ แล้วก็ข้างล่างนั่นจะเป็นคาเฟ่นะครับเป็นร้านอาหารนะครับนั่ง ทานข้าวชมเมืองกันนะเนี่ยผมให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ฝั่งโน้นก็จะเป็นอ่าวนะครับทุกคนอ่าวฉลองนะครับที่เขาเรียกกันนะครับอ่าวฉลองมีเรือจอดอยู่นะครับเป็นท่าขึ้นเรืออะไรประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูทุกคนดูนี่นะครับหอชมเมืองนะครับ รูปทรงประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับทุกคน นี่ผมให้ดูนี่ครับ นี่นะครับ เมืองภูเก็ตนะครับเมืองภูเก็ตนะครับเมืองภูเก็ตเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ